สวัสดีครับผม ช่องบ่าวจอน เจทีบี เรคคอร์ดนะครับใครเข้ามาชมก็ขอให้ ร่ำร่ำรวยๆนะครับสุขภาพแข็งแรงก็ เมื่อนี้นะครับก็ได้มา เยี่ยมบ้านอีกเที่ยนึงครับก็วันหยุดครับก็ หลังจากครั้งที่แล้วนะครับก็คือเขายังเขียวอยู่ครับ ตอนนี้สีเหลืองทองครับงามครับ งามโอ้บรรยากาศดีครับบ่แม่นฝนสิตกได้นะครับ คือบรรยากาศมันสิเข้าหน้าหนาวครับมื้อนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับเหมือน มันสิมืดมันกับว่ามืดนะครับมื้อนี้อากาศ ฟ้าครึ้มเขาว่าหน้าหนาวกำลังสิมาครับกำลังลมนะครับกำลังเย็นอากาศดีครับ เฮ็ดงานอยู่ทั้งบ้านทั้ง กรุงเทพกรุงไทยต่างจังหวัดทั้ง ต่างประเทศก็ แต่ชิดนอนบ้านก็เห็นบรรยากาศก็ให้เซาชิดนอนบ้านนะครับให้เป็นกำลังใจสู่ๆทุกคนครับมื้อนี้ผมก็ มาเยี่ยมบ้านครับมา เบิ่งตรงไงตรงหน้าของพี่สาวก็ที่หน้าผม <laughs> อยู่ข้างหลังนะครับ บรรยากาศดีๆครับบรรยากาศ หน้าครับหน้ากำลังเกี่ยว สมัยก่อนเนี่ยเพิ่นว่าหน้านี่เนี่ยก็คือ คนสิมาทงหน้าแล้วก็แต่งเป็นนิยายเป็นหมอลำครับ หมอลำสอนลูกสอนหลานครับ ผู้บ่าวครับผู้บ่าวเจียวเข่า กำลังสิเจียวเข่าไปหาเงินมาเจียวเข่าหาเงินมาเจียวเข่า ผู้บ่าวก็ไปได้สาวกรุงเทพมา ผู้สาวก็เลยอกหักก็เลยเป็นเพลง เกี่ยวเข่าดอรอแฟน อันนี้ผมคิดไปเองนะครับ มันแต่งเป็นเพลงเป็นอย่างได้หลากหลายครับท้องทุ่งเฮานี่ บรรยากาศดีดีครับเดี๋ยวผมสิ พา ย่างเลาะเบิ้งครับ นี่ บรรยากาศท้องทุ่งครับ เขานี่งามงามครับช่วงนี้ ก็ได้เจ็บเจียวเลยหน้าทางนี้ครับเนี่ยสีเหลืองอลามครับ ปลาว่างหันก็ ปลาบอนบุ๊บบับบุ๊บบับอยู่ <laughs> มีโอกาสเดี๋ยวสิมา ใส่เบ็ดจักหน่อยกัน คิดพ่อตอน เป็นเด็กน้อยครับ ตอนเป็นเด็กน้อยมาหาใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดย่ำเขาเหลืองๆเนี่ย ถือดีๆดอกครับ สมัยก่อน กับช่วงนี้ก็เปียวบุญกฐินครับ ไปกับพวกง่ายไส้คนใหญ่ก็ผ้าเด็กหน่อย เปียวบุญครับ เปียวบุญช่วงย่ำนี่ นี่เปลี่ยนบรรยากาศครับ ยามนี้ก็ ไปเอาบุญครับไปเอาบุญยามนี้ก็ สมัยก่อนก็เลี้ยงไล่งัวไล่ควายเข้าคอกแหละครับแล้วก็ไปกับ พวกรุ่นพี่ บ่แจ้งบ่มาเด้ครับมันกลับมาบ่ได้ยันพี่หลอก <laughs> ก็คือยามเช้าค่อยมาเทื่อเดียวถ้าไปต้องไปวันศุกร์ครับไปวันศุกร์วันเสาร์ เพราะไปวันอาทิตย์ก็บ่ได้ วันอาทิตย์วันจันทร์ต้องไปเรียนครับเดี๋ยวง่วงนอน ถ้ามื้อใดมีหนังวันศุกร์ วันเสาร์เลยครับนัดกันแล้วครับเอางัวเอาควายเข้าคอกแล้วก็ ขอผู้เฒ่าเพิ่นให้เงินเทื่อละบาท <laughs> สมัยก่อนบาทหนึ่งมีค่าครับสมัยก่อน มันก็บ่ทันโดนหรอกครับก็ประมาณ40ปีที่แล้ว ประมาณ20กว่าปีที่แล้วครับ20-30ปีครับ เงินบาทหนึ่งเนี่ยซื้อผัดหมี่ซื้อส้ม ซื้อตำบักหุ่งได้ครับสมัยก่อนเนี่ย ตะเกียงน้ำมันก๊าซนะครับจุดแล้วก็ ตำบักหุ่งโอ้แซ่บเป็นตาหน่ายสมัยนี้ เด็กน้อยบ่ใครกินนะครับเด็กน้อยก็เจ้าสิกิน ย่ำมีงานมีหยังกินแบบใหม่เป็นแบบลูกชิ้นเป็นแบบโค้กแบบหยังสมัยก่อนบ่ได้กินง่ายๆครับสมัยก่อนสมัยนี้ สำบายหลายครับสมัยนี้ไปงานก็ขี่มอไซค์ไป ขี่รถยนต์ไปสมัยก่อนกัน ย่างอย่างเดียวครับเดินอย่างเดียวครับ ส่วนสิฮอดเบิ่งหนังได้ เรื่องกำลังดีๆแต่ประมาณ 4-5 ทุ่มนะครับเรื่องดีๆจบประมาณตีสอง ตีสองไปหนังเรื่องสิบ่ดีดอก ไปฮอดตี 4นอนล่ะครับนอนอยู่เฝ้าจอหนังตี 5หนังสิมาดีอีกเทื่อนึงสอดแจ้งครับแล้วก็ ค่อยกลับมาบ้าน กัน มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทงนะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทงกัน เลี้ยงไปง่วงไปครับหลับไปนำเถียงนาตื่นขึ้นกันกินข้าวกินน้ำโอ้มีความสุขหลายครับ <laughs> สงสัยสิอายุเริ่มสิมีแล้วครับ <laughs> อายุเริ่มสิมีแล้วเว้าความหลังครับผู้เฒ่าเว้าความหลังครับสมัยก่อน บ่ได้ไปจีบสาวจีบหยังคือสมัยนี้ครับมักสาวบ่ทันเป็นครับสมัยก่อนอยู่ป.6 อยู่ป.5 ป.6 ป.4 ครับ หัวหน้าผู้หนุ่มก็สิอยู่ป.6 พวกผมก็อยู่ป.4 ป.5 ก็ไปเบิ่งหนังนำเพิ่นโอ้มีความสุขหลายครับนี่มาเห็นบรรยากาศ ท้องทุ่ง มื้อนี้อากาศเย็นดีครับ ก็ ขอให้กำลังใจนะครับขอให้กำลังใจ ผู้ที่เฮ็ดงานอยู่ทางไกลทางไกลครับเหนือภาคตะวันออกหรือต่างประเทศครับ ให้ทำงานอย่างมีความสุขครับสุขภาพแข็งแรงครับ อันไหนก็ไม่ดีเท่ามีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ครับไม่เจ็บไม่ไข้ แล้วก็ไม่จนขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวจอนครับ เจทีบี เร็คคอร์ด ช่วยกันนะครับจะได้มีกำลังใจ <laughs> เฮ็ด YouTube เฮ็ดหลายปีแล้วยอดคนติดตามมาท่านพ่อพันอยู่กับพยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆมีเวลาว่างครับก็บ่ใครมีเวลาว่างปานใดก็ ว่างก็มาถ่ายบรรยากาศท้องทุ่งให้เบิ่ง ขอขอบคุณครับเจอกันใน คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ